สวัสดีค่ะ ยายอรสอนหลาน เล่านิทานปรัมปรา วันนี้ยายอรมีนิทานสนุกสนุกมาฝากลูกๆหลานๆทุกคน เราไปฟังกันเลยค่ะ หากอยากให้โลกดีขึ้น ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโลก จงเปลี่ยนที่ความคิดของตัวเราเอง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเศรษฐีคนหนึ่ง เป็นคนเจ้าอารมณ์ และมักจะปวดศีรษะอยู่เป็นประจำ เขาได้ประกาศว่าจะให้รางวัลอย่างงาม แก่คนที่สามารถรักษาอาการปวดศีรษะของเขาได้ มีคนหลายคน รวมไปถึงหมอที่เชี่ยวชาญ ต่างก็มาเสนอ วิธีรักษานี้ให้แก่เศรษฐี แต่ก็ไม่มีใครสามารถทำให้เขาดีขึ้นได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีฤาษีตนหนึ่ง เข้ามาดูอาการของเศรษฐี เศรษฐีได้บอกเกี่ยวกับโรคประจำตัวของเขา ให้ฤาษีทราบ ฤาษีจึงบอกกับเศรษฐีไปว่า โธ่ ท่านเศรษฐี วิธีการรักษาอาการปวดศีรษะของท่านมันง่ายนิดเดียว นั่นก็คือท่านจะต้องมองทุกอย่างให้เป็นสีเขียวตลอดเวลา แล้วอาการปวดศีรษะของท่านก็จะหายไป เศรษฐีดีใจมาก และคิดว่าสิ่งที่ฤาษีแนะนำเขานั้น มันเป็นสิ่งที่สามารถแก้ไขได้อย่างไม่ได้ยากเย็นอะไร รุ่งขึ้น เศรษฐีจึงจ้างช่างทาสีหลายร้อยคน มาช่วยกันทาสีบ้านของเขาทั้งหมู่บ้านให้เป็นสีเขียวทั้งหมด นอกจากนั้น เศรษฐียังซื้อเสื้อผ้าสีเขียวให้กับคนในหมู่บ้านทุกคนได้สวมใส่ แต่ในตอนนี้ไม่ว่าเศรษฐีจะมองไปทางไหน ก็จะเห็นแต่สีเขียวตลอดเวลา ตามคำแนะนำของฤาษี อาการปวดศีรษะของเขาค่อยๆดีขึ้น เขาเริ่มเป็นคนยิ้มง่ายและมีความสุขมากขึ้น 2-3 เดือนถัดมา ฤาษีได้กลับมาเยี่ยมเศรษฐีอีกครั้ง ฤาษีแปลกใจที่ทุกอย่างในหมู่บ้านถูกทาให้เป็นสีเขียว แล้วในขณะที่กำลังเดินเข้าไปในหมู่บ้าน ก็มีช่างทาสีคนหนึ่งเดินมาเจอฤาษี จึงร้องตะโกนว่า หยุดก่อน หยุดก่อน ท่านฤาษี ท่านจะเข้าไปในหมู่บ้านชุดนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอทาสีตัวท่านให้เป็นสีเขียวก่อน ฤาษีได้ยินดังนั้น จึงรีบเดินเข้าไปในบ้านของเศรษฐีทันที เมื่อฤาษีได้พบกับเศรษฐีในบ้าน ก็ได้กล่าวไปว่า ทำไมท่านถึงต้องยอมเสียเงินเสียทอง และเสียเวลามากมาย เพื่อเปลี่ยนสิ่งต่างๆรอบตัวท่านด้วยเล่า เราไม่ได้บอกให้ท่านไปทาสีทุกอย่างให้เป็นสีเขียว ในความเป็นจริงแล้วนั้น ท่านควรแก้ไขที่ตัวท่านเอง เพียงแค่คำว่า แว่นตาสีเขียว ขึ้นมาสวมใส่เท่านั้น ท่านก็จะมองเห็นทุกอย่าง ที่อยู่รอบตัวของท่านสีเขียวแล้ว นิทานเรื่องนี้ สอนให้เราเห็นได้ว่า หากเราต้องเปลี่ยนแปลงให้โลกน่าอยู่ขึ้น ให้สังคมดีขึ้น ให้สภาพแวดล้อมในการทำงานดีขึ้นแล้วก็ เราควรเริ่มเปลี่ยนที่ความคิดของตัวเราเองเสียก่อน เพราะต้นเหตุที่แท้จริง ที่เห็นว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่ ที่เห็นว่าสังคมไม่ดี ก็ล้วนเกิดจากความคิด ความเห็นของตัวเองทั้งสิ้น ในความเป็นจริงแล้ว โลกก็เป็นปกติธรรมดาของโลก ที่ย่อมมีคนดี และคนไม่ดีปะปนกันไป ย่อมมีทั้งเรื่องที่ถูกใจ และเรื่องที่ไม่ถูกใจเรา โลกนี้ก็เป็นอย่างนี้ทุกวัน คือโลกก็เป็นปกติอยู่เสมอ โลกนี้ไม่เคยวุ่นวาย มีแต่ความคิดของตัวเราเองต่างหากที่วุ่นวายอยู่ตลอดเวลา หากอยากให้โลกดีขึ้น ก็ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนโลก จงเปลี่ยนที่ความคิดของตัวเราเอง เพียงเท่านี้ทุกอย่างก็จะดีขึ้นแล้วนะคะ หลังจากฟังนิทานแล้ว รู้สึกอย่างไรกันบ้าง สนุกสนาน หรือว่าได้ข้อคิดอะไรกันบ้างไหมคะ ยายอรขอให้ลูกๆหลานๆทุกคน เติบโตเป็นคนดี มีความสุข แล้วกลับมาพบกับนิทานสนุกๆกับยายอรอีกครั้ง ในคลิปต่อไปกันนะคะ